สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับ EP 3 นะคะ วันนี้นะคะนุ่นก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำเหรียญโปรยทานลายลูกเต๋าค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีเหรียญบาทค่ะ แล้วก็ริบบิ้นนะคะเบอร์ 2 นะคะ ขนาดความยาวที่นุ่นจะใช้นะคะประมาณ 28 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็กรรไกรนะคะ มาเริ่มวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นุ่นก็จะนำปลายริบบิ้นนะคะ ทั้ง 4 เส้นนะคะ มาเรียงกันก่อนนะคะ แล้วก็ตัดปลายให้มีความแหลมค่ะ เพื่อที่จะง่ายนะคะ ต่อการสอดริบบิ้นค่ะ จากนั้นนะคะก็นำริบบิ้นนะคะ ทั้ง2สีค่ะ โดยสลับสีนะคะ นุ่นจะใช้ว่าเป็นสีเขียวกับสีขาวนะคะ ก็จะนำสีเขียวนะคะ ก็จะอยู่ที่มือขวา สีขาวจะอยู่ที่มือซ้ายนะคะ นุ่นจะบอกว่า ขวาทับซ้าย ซ้ายพับลง ขวาพับเข้า ซ้ายพับขึ้น บิดลงนะคะ ขวาพับขึ้น แล้วก็นำขวานะคะ สอดเข้าไปในช่องนะคะ จะมี นี่ค่ะ เราก็จะได้แล้วนะคะ เส้นต่อมาค่ะ เหมือนเดิมนะคะ พับลง พับเข้าค่ะ พับขึ้นค่ะ พอได้อย่างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆพลิกลงมา พับขึ้น แล้วก็สอดค่ะ เมื่อได้ครบทั้ง2เส้นแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ก็นำมาประกบกันค่ะ แต่ทีนี้จะใช้แบบสลับสีนะคะ สองฝั่งค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ให้ขวาลงล่างค่ะ ซ้ายขึ้นบน ตรงกลางนะคะ จะไขว้กันอย่างนี้ค่ะ โดยที่เส้นขวาจะอยู่ทับเส้นซ้ายค่ะ ขวาลงล่าง ซ้ายขึ้นบน ตรงกลางไขว้กันค่ะ ขวาลงล่าง ซ้ายขึ้นบน ตรงกลางไขว้กันค่ะ ขวาลงล่าง ซ้ายขึ้นบน ตรงกลางไขว้กันค่ะ นุ่นจะทำประมาณ 4 รอบนะคะ แล้วก็นำเหรียญบาทนะคะ มายัดใส่ตรงกลางค่ะ แล้วก็ค่อยๆจัดทรงนะคะ ให้มันเป็นทรงลูกเต๋านะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขวาลงล่าง ซ้ายขึ้นบน ตรงกลางไขว้กันค่ะ ขวาลงล่าง ซ้ายขึ้นบน ตรงกลางไขว้กันค่ะ ทำไปจนริบบิ้นเกือบหมดนะคะ จะได้แบบมีความแน่นค่ะ ขวาลงล่าง ซ้ายขึ้นบน ตรงกลางไขว้กันค่ะ ขวาลงล่าง ซ้ายขึ้นบน ตรงกลางไขว้กัน พอริบบิ้นแบบเริ่มหมดแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มมาค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็เราจะมาเก็บริบบิ้นกันค่ะ เริ่มเส้นแรกเลยนะคะ เราก็เก็บไปตามแนวของที่เราพับเลยนะคะ นี่ค่ะ เส้นที่2ค่ะ จะเฉียงลงมาทางนี้ นี่ค่ะ เส้นที่3นะคะ ก็จะเฉียงตรงนี้ค่ะ มันจะมีแบบว่าช่องให้เรานะคะ เก็บได้เลยค่ะ เราก็จะไปตามแนวของตัวริบบิ้นเลยนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆดึงนะคะ ส่วนที่เหลือก็คือแบบเก็บให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะเก็บประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ลูกเต๋าของเรานะคะ เป็นไงคะ ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ อุ๊ย ร่วง นี่ค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ